ทะเบียนสมรสสรัญยูหมู่แก้วกนิพาพันธ์พืชเพนตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน
ไม่ได้คือยังไม่กล้าเปิดเพลง
ตอนนี้จะเข้ามาถ่ายรูปในงานแต่งแล้วนะคะ มีพิธีผูกข้อมือกันอยู่ มีพิธีผูกข้อมือแล้วค่ะ
โอ้คนดูอย่างเยอะเลย
นี่นะคะทะเบียนสมรส แล้วกำลังจะผูกข้อมือถ่ายผูกข้อมือเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสคาอยู่ งงมาก ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ เป็นสักขีพยาน ให้สิบตำรวจเอกสรัญยูหมู่แก้วกับนางสาวอรทัยจันโท เราไปกันดีกว่า เขาไม่ต้อนรับเราแล้ว ปอย ถ่ายรูปสิลูก